พออาทิตย์ก็ได้มาหาพี่ชายเนาะค่ะเนาะอยู่อันไฮ่อยู่สวนนี่ล่ะ
ว่าห่วย กายมาแล้วไปเรียนน้ำอายเฮาในพญา
ถือเลขดีดีว่าซั่น อันนั้นไปหากันก็ออก
งวดก่อนงวดก่อน
แปดห้า
เลขสี่ห้าเนาะเลขตัวเดียวเนาะที่ข่อยลงโพสต์ข่อยโพสต์เลยเด้ ลงโพสต์ในโทรศัพท์เลย เอาเด้อพี่น้องว่างวดเนี่ยแบบห้าสี่ตัวเดียวนี่ละโคโลเลย
ออกที่หา
มันออกสี่ห้า
ก็โตเก่าคือเก่าละจ้ะก็ถือคือเก่าละจ้ะ
อืม
ทางงวดได้อยู่
อืม เนี่ยค่ะมาหาอัน พี่ชายเพิ่นอยู่ทงอยู่ทานี่ล่ะค่ะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซื้อที่เป็นร้อยๆไร่แล้วว่าซั่น
วิธีที่
เลขก็ถือตลอดอันที่เอ้ยมาอันทายถ้ำเอาอ้ายโลดว่าซั่น
วิธีที่ ที่ว่าแม่ไป
แล้วก็อ้ายแล้วว่าแล้วก็อยู่ทงอยู่ทาปลูก
เหนียวได้สอบนึงมันบ่กล้าขายไม่ต้องใจกระเจ้า
หน่อไม้ปลูกบักทั่วดิน ไว้ยามนั้นมันก็เกิดขึ้นน้ำต้นไม้ต้นไหลเนาะค่ะเนาะหมากมังกรเราก็ได้
ซัมซุงเอสอีหยังบุ แพงๆอะไรบักสองหมื่นกว่าบาท มันแต่ละย่องนั่นนี่ก็ได้อยู่เด้อ
ค่ะอันนี้ก็ลูกเสาวรสเด้อค่ะเพิ่นก็ฝังไว้น้ำ
แต่ก็มันได้ขึ้นไว้เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ย่อยแม่นบ่จ้ะ
เมิด เปิดเลยเลย
ย่อยมาน้ำอันนี้ล่ะเนาะ
อันนั้นได้มากันนั้นผมไม่มีมองไปก็
หมากมังกร
อันนั้นด้วยก่อน
จ้ะ
เอาไว้มันก็สิตายนะกันไว้
คนขยันเนาะค่ะมีหยังก็มาฝังปลูกไว้น้ำ
ง่ายกว่าอยู่หน้าบ้าน
ที่น้ำทางเจ้าของยามนั้นก็สิย่อยเป็นหน่วยอยู่แล้วว่าเนาะค่ะเนาะ
ถ้าสมศรีเอามาให้เขาก็บ่มีหมองปลูกเขาก็
ค่ะส่วนมากพอเฮาได้เลขมาแต่ไสเนาะจ้ะคือว่าโชคดีเรื่อยๆอยู่จ้ะ
โอ้ยเลขฝันแน่นี่ละอืมฝันเอาแน่แต่ส่วนมากมันก็ติดใกล้เคียงล่ะว่าแต่ว่าก็ส่วนมากก็ถือนั่นละ
อืม
วันนี้ก็ มีเลขสองตัวต้นแล้วเก้ากับสามต้นแล้ว
อืมอันนี้ฟันใดบ่จ้ะหรืออันเพิ่นมาบอกจ้ะ
ครับครับ ฝันเอาฝันแล้วก็ตีเอา
อืม จ้ะ งวดมื้อนึงคือว่าได้หลายเถอะจ้ะ งวดอีหยังเจ็ดหนึ่งนั่นคือว่าได้คือกันแม่นบ่จ้ะ
อืม ก็ได้อยู่ อืม
วันนี้งวดใดถือว่าถือคักๆนั่นสี่ห้าหรือหยังที่ว่าอัน
งวดสี่ห้า
พอเฮาเว้าให้ฟังฝันมาจังใดจ้ะคือถือหลายแต่งวดนั้น
อืมงวดสี่ห้า โอ้ยฝันว่าได้ เพิ่นมาบอกอันว่าให้ไปเอา อิหยังบุ ได้ไปได้เงินเหรียญบาท
อืม
ได้เงินเหรียญบาทไอ้เงินปัจจุบันนี่ละแต่มันเป็นเอามาขูดเบิ่งมันดำนะมองหันนะมองพ่อสอนนะ
จ้ะ จ้ะ
ขูดไปขูดมามันก็เห็นเลขห้าสี่เพราะว่าในความฝันเนี่ย เพิ่นบอกว่าเห็นคันเห็นเลขตัวใดก็ซื้อเอาตัวนั้นล่ะอยู่ในหันละว่าซั่นในความฝันน่ะ
อืม
ขูดไปขูดมาก็เลยเห็นเลขห้าสี่ล่ะเพราะสองห้าที่สี่ล่ะก็เลยโพสต์ลงไปเลยห้าสี่มันก็ออกสี่ห้า
จ้ะ ลงโซเชียลเลยแม่นบ่จ้ะเขาเจ้าถือกน้ำแซวสนานจนเป็นคนมีชื่อเสียงเลย
ครับลงสุด คือซะคือกันอืม ได้เลขเท่านั้นล่ะก็เลยโพสต์ลงไปเลย
อื มจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันอยู่ในเหรียญนั่นล่ะว่าซั่น
อืมบอกคักๆเนาะอ้ายเนาะ
อืมบอกครับ
บอกคักๆเค็งๆคักแน่
เหรียญนี่มันคล้ายๆกับว่ามันฝังขี้ดินไว้แตะโดนนั่นล่ะก็ได้เหรียญเก่าๆเหรียญรุ่นใหม่นะแต่มันหนังเก่า
อืม จ้ะ จ้ะ นี่แหละก็มาหอดหมองหอดบอลคนเดิงเฮงเด้อ เอฟ ซี เด้อแม่พิมพ์ก็ มาติดตามให้เบิดล่ะอยู่ไสก็ได้เพราะว่าก็มีแต่ผู้ลึงผู้แก่เนาะเพิ่นโชคดีก็อยากมาถาม ถามแบ่งปันกันเนาะพอเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ถือนำจ้ะ
นั่นล่ะ
ยี่สิบปีฝันเห็นเท่านึงเนาะ
เออก็จังว่าว่านั่น
จำความได้ก็จะตายเนี่ย
จังว่าเอา คนนี่ยังมาฝันแม่น
<laughs> เรียกห้าแปดเพราะว่า
อืม
ปีนั้นคันคอยจำว่าผิดคือปีสี่สอง
จ้ะ
สมัยนั้นว่าเดี๋ยวไป
สมัยนั้น อืม แล้วมาฝันปีหกสี่เนาะมันก็ยี่สิบปีพอดี
เออปีปีปีหกสามปีหกสามหกสี่
หกสามหกสี่หกสี่มั้งหกสี่ละต้นต้นตัวเจ้ามา
ช่วงต้นปีเนาะจ้ะเนาะ
อืม นั่นละ ก็ฝันเห็นคือเก่าฝันเห็นเสือคือเก่าเนาะฝันว่าโดดยองเสือคือเก่าเนาะเนาะก็
ร้อยกลับไป
อืม
ต้องไปเลขห้าแปดคือเก่ามันก็ออกสองห้าแปด แต่งวดก่อนแต่งวดก่อนพูนพศผลออกห้าแปดทางล่าง
เต็มเต็มเลย อืม
ผมจำได้อยู่งวดมันออกสองห้าแปด
อันนี้ออกบน
บอกน้องไปตัวเดียวทึกเสยแหมปาดก็เลย
ตั้งแต่เมื่อเขาไป
เออเข้าไปอัน
จ้า
เขื่อนผมก็ว่า
ไปเคลื่อนเนาะ
จ้า
ผมว่าแปดหนึ่งไงเนาะ
จ้า
ว่า ผู้ใดจะเลขตัวใดนะ
เออ
อันนั้นพวกน้าตันมันก็บอกไปว่าว่าแปดหนึ่งเออแปดแปดหนึ่งตัวเดียวผมบอกเมื่อนั้น
ไปไปไปมัน
อืม
ออก
ออกของเราเสย
แปดหนึ่ง
มันออกหนึ่งแปด
เออ
จ้า
มันออกกลับกัน
แต่เอาเลือกลอตเตอรี่เจ้าถือผู้เดียวจะเอามาน่ะเนาะ
มันบ่มี
บ่มีมันเลขได้เป็นแปดหนึ่งบ่
มันแม่นได้เก้าหนึ่งบ่
แม่นบ่
อืมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ไอ้แต่ว่าหลวงพ่อน่ะเพิ่นว่าอายุ อายุแปดสิบเอ็ดปี นั่นบ่ล่ะแต่เพิ่น
แม่นแม่น
จ้า
ฝันว่าได้
แม่นเออ
จ้าแมนแมน
กล้วยหยังอ่ะนะ เพิ่นก็ตั้งแต่ตะเก่ามีผู้คิดพ่อน่ะอายุเพิ่นบ่เนาะแม่นมีผู้คิดพ่อเลขเออแปดหนึ่ง เลขมักอยู่
ออกเสย
ของมันออกออกเลขของอันพ่อเฮานี่ล่ะบอกแปดหนึ่งงวดนั่นออกคักๆกันเนาะโอ้ยเนาะซั่นน่ะ
เพราะว่าอันไอ้เสียงซิมซี่ได้แปดหนึ่งว่ามันบอกว่า
หนึ่งแปด
เออนั่นแหละ
นั่นเห็นบ่ล่ะทั้งเสียงได้ทั้งอัน
อืม
นี่แหละ
ที่แรกได้สิบสาม
เพิ่นว่า จ้า
บาดนี้ก็ก็เลยเฮ็ดใหม่ มันบ่ชัดเจนนะก็มันได้สิบแปด
ออกเสยบาด
ออกซื้อ
นี่แหละนี่ในงวดที่สามเนื้อมหาบัตรนี่นี่นี่งวดที่สาม
อ่า
วันที่สามมาหาค่ะ
มหา
มักอยู่
นี่แหละนี่แหละ
ถ้ามาหากันย่ำได้อันบ่เคยผ่าได้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
นี่ละไอ้เขาให้นี่
นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะพอเฮาให้เนาะอ้ายพออุทิศนี่ล่ะหากแพงลึงแกนกันคือเก่านั่นล่ะ งวดสิบหกตุลาคมหกสี่เนาะค่ะเนาะ มักตัวนี้ค่าเลขเก้าสามนี่อันพอเฮาอันเป็นมาจังไดเนาะเว้า เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
เลขเก้าสามนี่ก็ฝันเอาแล้วฝันได้ฝันว่าเพิ่นมาบอกคือเก่าหั่นละ
อืมจ้ะ
อืมฝันเพิ่นมาบอก
คือเก่าคือหลังเหรอจี
คือเก่าคือหลังคือเคยคือเคยอัน ฝันมาหั่นละเพราะว่าบ่ได้นอนในบ้านนอนอยู่หน้า
จ้ะ
มันนอน
อืม
อืมจ้ะจ้ะ
ทงดิ
นอนทงนอนหน้า
อืม
ฝันเอาฝันเห็นฝันเพิ่นมาบอกนี่ละ
จ้ะ
เพิ่นก็ว่าตัวนี้ดันแดดันแดเนาะทันแดเพิ่นว่าอืมก็ลองเสียงเบิ่งเนาะอืม
อืม จ้ะ จ้ะให้เป็นแนวทางเนาะพอเฮาเนาะ
ครับ นั่นเป็นโชคเป็นเอียงน้ำกัน
จ้ะ ค่ะ
สันดา ครับผม
มาหากันย่ำได้บ่พลาดดอกก็เลยนี่ล่ะบุกมาหอดหมองหอดบอลเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ในอย่างนี้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็มาหอดหมองหอดบอลคนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะอยู่ไสก็ไปสอหามาให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อนี่ล่ะพอเฮาให้ละเด้อค่ะเด้อเก้าสามพออุทิศมายกให้พอเฮายกให้มาให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ กลางเจ้าที่เจ้าทางอยู่โพ้นนั่นเนาะพอเฮาเนาะ
อืม
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ